สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 4 กิจกรรม ที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่องค์กรชั้นนำในบ้านเราเนี่ยเขาใช้สร้างวัฒนธรรมแห่งประสิทธิภาพ เพื่อเปลี่ยนโฉมที่ทำงานธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูงขึ้นมาได้ครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า ที่ทำงานของเราน่าจะดีกว่านี้ได้อีกนะ น่าจะมีประสิทธิภาพกว่านี้ เป็นระเบียบกว่านี้ หรือมีอะไรใหม่ ๆ มากกว่านี้ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยจริง ๆ เป็นเรื่องปกติมากในหลาย ๆ องค์กรเลยครับ ที่ต้องเจอกับความสิ้นเปลือง ความไม่เป็นระเบียบ หรือศักยภาพที่ยังไม่ได้ถูกดึงออกมาใช้ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีใหม่ ๆ เสมอไปนะ แต่อยู่ที่การปลดล็อกพลังของคนในองค์กรนี้แหละครับ เรากำลังจะมาดูพิมพ์เขียว 4 ขั้นตอนกันครับ ที่จะทำให้เห็นภาพเลยว่ากิจกรรมที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้วมันทรงพลังมากเนี่ย มันต่อยอดซึ่งกันและกันจนสร้างเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย โครงสร้างที่แข็งแรงทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากรากฐานที่มั่นคงถูกไหมครับ แล้วในที่ทำงานรากฐานที่ว่านั้นก็คือ สภาพแวดล้อมของเรานี่เอง คือหัวใจของมันง่ายมากๆเลยครับ พื้นที่ทำงานที่สะอาดเป็นระเบียบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะ แต่มันคือจุดสตาร์ทของทุกอย่างเลย เป็นจุดเริ่มต้นของทัศนคติที่ดีต่องาน แล้วก็ยังสร้างวัฒนธรรมดีๆ ที่มันแผ่ออกไป ส่งผลไปถึงลูกค้าถึงชุมชนรอบข้างได้เลยด้วยซ้ำครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ 7 สอเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องสะสาง หรือทำความสะอาดนะ แต่มันพัฒนาไปไกลถึงขั้นสร้างวินัย สร้างนิสัยที่ดี จนไปถึงการใส่ใจสิ่งแวดล้อมและชุมชนเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นการวางรากฐานที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดว่าเยอะเลยครับ พอเรามีรากฐานที่ทำงานที่สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการมอบพลังให้กับคน คนที่ทำงานอยู่ในนั้นนั่นแหละครับเราไปดูกันต่อเลยว่ามันจะต่อยอดไปยังไง นี่ไม่ใช่แค่กล่องรับความคิดเห็นธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญเลย ที่จะมาปลดล็อกศักยภาพของพนักงานทุกคนทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าขององค์กรจริง ๆ แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในความสำเร็จขององค์กรอย่างแท้จริงครับ พูดง่ายๆก็คือ เป้าหมายหลักของระบบนี้เนี่ยคือการพัฒนาคนไปพร้อมๆ กับการพัฒนางานนั่นเองครับ เพราะเมื่อไหร่ที่พนักงานเติบโต องค์กรก็จะเติบโตตามไปด้วยแน่นอน เอาละครับ ตอนนี้ที่ทำงานก็เป็นระเบียบแล้ว ผู้คนก็รู้สึกว่ามีพลังในการแชร์ไอเดียแล้ว แล้วทีนี้ถ้าเราเจอปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นล่ะ เราจะจัดการกับมันอย่างมีแบบแผนได้ยังไง หัวใจของ QC หรือกลุ่มควบคุมคุณภาพ มันคือการเปลี่ยนจากเสียงของคนคนเดียว ให้กลายเป็นพลังของทีมครับ มันคือการอัปเกรดจากการเสนอไอเดียส่วนตัว มาเป็นการระดมสมองเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน กระบวนการที่มีขั้นตอนชัดๆ แบบนี้เนี่ย มันจะช่วยให้ทีมไม่หลงทาง แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาแบบเดาสุ่มไปเรื่อย แต่ทุกการตัดสินใจมันจะมาจากข้อมูลจริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็ต้องวัดผลได้ แล้วก็อยู่กับองค์กรไปนานๆ เลยครับ มาถึงตรงนี้ เรามีพื้นที่ที่เป็นระเบียบแล้ว มีคนที่มีพลังแล้ว แล้วก็มีกระบวนการแก้ปัญหาแล้วด้วย จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ก็คือการทำให้แน่ใจว่าเครื่องมือและเทคโนโลยีของเราเนี่ยพร้อมลุยงานอยู่เสมอ คำว่า total หรือทวีผล มันไม่ได้หมายถึงแค่จำนวนนะครับ แต่หมายถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือเครื่องจักร ตั้งแต่คนใช้ไปจนถึงผู้บริหารเลยนะ นี่คือการบอกว่าเรื่องการบำรุงรักษาเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของทุกคน เพื่อทลายกำแพงกั้นระหว่างแผนกออกไปครับ ส่วนตัว P หรือ productive ที่แปลว่าประสิทธิภาพเนี่ย ก็คือการดึงประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะทำได้ออกมาจากอุปกรณ์ เพื่อให้มั่นใจได้เลยว่ามันจะทำงานได้เต็มที่ ทนทาน โดยที่ใช้ต้นทุนในการบำรุงรักษาต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และสุดท้าย M ก็คือ maintenance หรือการบำรุงรักษา ก็คือระบบการดูแล ซ่อมแซม เพื่อให้อุปกรณ์พร้อมใช้งานตลอดเวลา แล้วก็ลดการสูญเสียให้น้อยที่สุด พอเอามารวมกัน TPM ก็เลยหมายถึง การบำรุงรักษาทวีผลที่ทุกคนมีส่วนร่วม เป็นแนวทางที่มองการดูแลเครื่องมือแบบรอบด้านมากๆ ครับ จะเห็นเลยว่า TPM นี่มันสร้างประโยชน์แบบคูณ 2 เลยนะ มันสร้างวงจรที่ดีขึ้นมา คือพนักงานที่มีทักษะเนี่ยก็จะดูแลเครื่องจักรได้ดีขึ้น แล้วพอเครื่องจักรดี มันก็ช่วยให้พนักงานทำงานได้เต็มศักยภาพมากขึ้นไปอีก win-win กันทุกฝ่ายเลยครับ เอาละครับ แล้วกิจกรรมทั้ง 4 อย่างนี้ 7 ส ข้อเสนอแนะ QCC แล้วก็ TPM เนี่ย มันมาประกอบร่างรวมกันจนกลายเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงได้ยังไง กิจกรรมทั้ง 4 นี้เนี่ย มันไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับ แต่มันทำงานประสานกันเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์เลย โดยเริ่มจากรากฐานคือ สภาพแวดล้อม ต่อยอดด้วยพลังของคน ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการที่แข็งแกร่ง และสนับสนุนโดยเครื่องมือที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มันคือภาพที่สมบูรณ์แบบมากครับ กิจกรรมแต่ละอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นการเสริมพลังให้ทีมสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าวเล็กๆ แต่ว่าก้าวอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆสำหรับความก้าวหน้า และความเป็นเลิศขององค์กรครับ การลองตั้งคำถามว่า องค์กรของเราจะเริ่มจากจุดไหนได้บ้าง นี่แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด บนเส้นทางสู่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างแท้จริง ขอบคุณที่ติดตามครับ